มังกร
เราจะพบกันเมื่อดวงอาทิตย์และดวงจันทร์บรรจบครบสามแสงสว่างจะบังเกิดขึ้นอีกครั้ง
อะไรอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ๊ย
อีกสามวัน ไข่มังกรจะฟักแล้วอย่างนั้นหรือ
ใช่ค่ะท่านแม่ เพราะทาวินเนี่ยเห็นนิมิตจากไข่มังกร แล้วก็ได้สื่อสารกับไข่มังกรค่ะ
คงเพราะองค์ราชินีพินทุรสสอนให้ทาวินดูแลไข่มังกรและมอบความรักให้กับไข่มังกรแบบไม่มีเงื่อนไข ทาวินเลยสามารถสื่อสารกับไข่มังกรได้ครับ
แล้ว เรื่องน้ำตามังกรล่ะ คิดออกหรือยังว่าต้องทำยังไง
ตอนนี้ท่านธรณินกำลังศึกษาตำราเกี่ยวกับไข่มังกรอยู่ค่ะ ว่ามีหนทางไหนบ้าง
แต่อย่างน้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รู้กำหนดการฟักตัวของไข่มังกร หมดกังวลไปอีกเปลาะนึงค่ะ ทาวิน ลองนึกดูดีๆได้ไหม ว่าเคยได้ยินหรือว่าเคยรู้อะไรเกี่ยวกับน้ำตาของมังกร
อืม ไม่เคยเลยครับ ทั้งนิทานที่ท่านแม่เล่าให้ฟัง หรือที่เคยได้ยินผู้เฒ่ากับคนในหมู่บ้านมังกรพูดถึง คงเพราะแบบนี้ ทาวินเคยได้ยินว่านักรบของหมู่บ้านมังกรจะไม่ร้องไห้ ก็คงเหมือนกับมังกรที่ไม่หลั่งน้ำตา
แต่ถ้าลองนึกดูดีๆ การเลี้ยงมังกรต้องใช้ความรักความใส่ใจ มังกรก็น่าจะเป็นสัตว์ที่อ่อนไหวและมีความรู้สึกนะ
ก็จริงนะ ถ้ามังกรมีความรู้สึก ก็แสดงว่าร้องไห้ได้
งั้นเราก็ต้องรอให้ไข่มังกรฟักก่อน แล้วรอดู ว่ามังกรเป็นยังไงกันแน่ ว่าแต่เราต้องรออีกสามวันจนกว่าไข่มังกรจะฟัก ถึงจะไปช่วยนสากับพี่ทิวาได้เหรอคะ
พี่ไม่ยอมให้เรารอนานขนาดนั้นหรอกไลลา
นี่เจน แกอย่าบอกนะว่าแกจะบุกไปช่วยน้าสากับทิวา
ไอ้กาย ฉันไม่ทำอะไรบุมบามเหมือนแต่ก่อนแล้ว เหมือนที่ท่านธรณินเคยบอก เราจะไม่ใช้อารมณ์นำเหตุผล ถึงแม้ว่าฉันอยากไปช่วยแม่มากแค่ไหนก็ตาม แต่เราต้องวางแผนให้รอบคอบ แล้วก็ปลอดภัยมากที่สุด
หวังว่าพวกมันคงไม่ได้ทรมานอาสากับท่านพี่ทิวาตลอดหรอกนะครับ
พวกมันไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก เพราะว่าพวกมันยังต้องการข้อมูลจากสองคนนั้นอยู่
อีกอย่างพวกมันไม่กล้าทำอะไรนะสากับทิวาแน่ๆ เพราะถ้ามันทำ พวกมันคงหมดสิทธิ์ต่อรองกับพวกเรา และพลังของพวกมันตอนนี้ ถึงจะสู้กันจริงๆเนี่ย พวกมันสู้ไม่ได้หรอก เพราะว่าอันธิกายังไม่ได้พลังคืนมา
เข้มแข็งนะทาวิน